สำหรับการจราจร เครื่องมือนั้นสำคัญที่สุดคือถนน ก็ต้องมีถนนที่เหมาะสมที่เครื่องควบคุมการจราจร ไม่ใช่เรื่องของรัฐศาสตร์ หรือของตำรวจ หรือของศาล เป็นเรื่องของวิศวกรรม ก็จะต้องให้ดีขึ้น คือหมายความว่าทำให้ถนนดีขึ้น ให้สอดคล้อง ซึ่งเป็นการบ้านที่หนักสุด เพราะว่ากรุงเทพได้สร้างมาเป็นเวลา สองร้อย ปีแล้ว พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรม เจ็ด ค่ำเดือน สอง ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องเดินหน้าปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จากในอดีตที่ผ่านมา ถนน ทางรถไฟ สายไฟฟ้า จะเป็นดัชนีชี้วัดการนำพาความเจริญไปสู่ท้องถิ่นที่อยู่ห่างไกล แต่ในยุคปัจจุบัน ในยุคดิจิทัล แม้ดัชนีชี้วัดความเจริญจะไม่แตกต่างจากเดิมไปมากนัก แต่ก็ด้วยความซับซ้อนและการแข่งขันที่สูง ในบริบทของโลกที่ผันผวนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้รัฐบาลนี้จำเป็นต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อที่จะนำพาประเทศ ก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง และยกระดับการพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดด โดยให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม การพัฒนาทุนมนุษย์ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการลงทุน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจะก้าวไปสู่กลุ่มประเทศที่ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรม ตามนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆของประเทศ ซึ่งหยุดนิ่งมากว่า สิบ ปี เช่น การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมและขนส่ง แบบไร้รอยต่อ เพื่อเชื่อมไทย เชื่อมโลก และปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการในอนาคต การพัฒนาโครงข่ายโทรคมนาคม ได้แก่ การขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ต เน็ตประชารัฐ ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน การลงทุนโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศ และการพัฒนาระบบดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนา และการปรับโครงสร้างพื้นฐาน ให้รองรับรูปแบบการค้า การเงิน การทำธุรกรรม สัญญาการบริหารจัดการ และการให้บริการภาครัฐแบบดิจิทัลยุคใหม่ รวมไปถึงการแก้ไขกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ให้ทันสมัยและเป็นสากลอีกด้วย สิ่งเหล่านี้จะเป็นการวางรากฐานการพัฒนาเพื่อวันข้างหน้าทั้งสิ้น นับตั้งแต่วิกฤตการเงินโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบจากการหดตัวของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมหลัก โดยเฉพาะเรื่องของการส่งออก ซึ่งได้เข้ามาเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภาคเอกชนไทยชะลอการลงทุน อีกทั้งยังมีปัญหาความไม่แน่นอนทางการเมืองในช่วงถัดมา ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนยังไม่ดีนัก ภาครัฐจึงได้เข้ามามีบทบาทช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น และเร่งผลักดันโครงการลงทุนขนาดใหญ่ เพื่อช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนภาคเอกชนตามมา ทั้งนี้งานศึกษาหลายชิ้น ชี้ว่าการลงทุนภาครัฐ โดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนภาคเอกชนเพิ่มขึ้นได้ อีกทั้งจะช่วยกระตุ้นความต้องการต่อสินค้าและบริการของประชาชน ช่วยลดต้นทุนของการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะด้านการขนส่ง ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจที่เป็นการขยายโครงข่ายคมนาคม ซึ่งจะเอื้อให้เกิดการกระจายตัวของความเจริญไปยังชนบท รวมทั้งช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชน และการสร้างบรรยากาศการลงทุนที่ดีอีกด้วย ขอยกตัวอย่างส่วนหนึ่งของการดำเนินงานด้านต่างๆของกระทรวงคมนาคมดังนี้ค่ะ สี่ ปีและในอนาคต คมนาคมไทยเพื่อความสุขของประชาชนตลอด สี่ ปีและอนาคตข้างหน้า กระทรวงคมนาคมทำงานภายใต้นโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพื่อการพัฒนาอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน และคนไทยมีความสุขตลอดทุกการเดินทาง คนกรุงเทพจะได้ใช้รถไฟฟ้าที่เชื่อมโยงโครงข่ายทั่วทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ได้เดินทางจากบางใหญ่ถึงบางซื่อ ในเวลาที่รวดเร็ว ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิบหก สถานี ด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วง พร้อมเชื่อมต่อการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน จากบางซื่อถึงเตาปูน โดยไม่ต้องเปลี่ยนสถานี ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเขียวจากกลางเมืองถึงสำโรงอย่างสะดวก พร้อมเดินหน้าขยายเส้นทางถึงสมุทรปราการในอนาคต ช่วงแบริ่งสมุทรปราการ ระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร เก้า สถานี และอีกไม่นานจะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าครอบคลุมทุกทิศทาง เช่น เข้าถึงฝั่งธนบุรี ด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงหัวลำโพงถึงบางแค และช่วงบางซื่อถึงท่าพระ ระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด สถานี ซึ่งมีสถานีที่โดดเด่น สวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์ เชื่อมต่อตลิ่งชันและรังสิตปทุมธานี ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดง ระยะทาง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบสาม สถานี เข้าถึงฝั่งมีนบุรี ด้วยรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี ระยะทาง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบสาม สถานี ได้ใช้โมโนเรล สองสายแรกของประเทศ กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายถึงมีนบุรี ระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร สามสิบ สถานี และรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวถึงสำโรง ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ยี่สิบสาม สถานี เดินทางสะดวกยิ่งขึ้นด้วยบัตรแมงมุม ตั๋วร่วม ที่ใช้ได้กับรถไฟฟ้า รถโดยสารขสมก และรถไฟฟ้า Airport Rail Link เชื่อมต่อรถไฟฟ้า รถไฟ รถโดยสาร เรือ เชื่อมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อผู้ที่มีรายได้น้อย และจะขยายการเชื่อมโยงไปสู่การเดินทางอื่นๆในอนาคต และเร็วๆนี้ คนไทยจะได้ใช้สถานีกลางบางซื่อ จุดเริ่มต้นของการเดินทางโดยรถไฟยุคใหม่ ทุกระบบเป็นศูนย์กลางระบบรางแห่งใหม่ของประเทศ เปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของ Smart City ย่านธุรกิจการค้าใหม่ของอาเซียน และวันนี้คนไทยได้ใช้บริการรถไฟขบวนใหม่ที่สะอาดปลอดภัยมากขึ้น เด็กๆและสตรีได้ใช้บริการตู้พิเศษ และนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการท่องเที่ยวทางรถไฟ สู่แหล่งท่องเที่ยวที่ประทับใจ ผู้ประกอบการส่งสินค้าได้รวดเร็ว ตรงเวลายิ่งขึ้น ด้วยรถไฟทางคู่ สิบหก สายทางกว่า สามพัน กิโลเมตร ซึ่งปลอดภัยกว่า เพราะไม่มีจุดตัดกับถนนในระดับพื้นดิน และในอนาคตจะได้ใช้รถไฟความเร็วสูง สู่ทั้งสี่ภาค ทั้งเหนือ อีสาน ตะวันออก และใต้ ซึ่งสายแรก กรุงเทพถึงนครราชสีมาเริ่มก่อสร้างแล้ว ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องโครงข่ายถนน คนไทยในชนบทได้ใช้ถนนลาดยาง เปลี่ยนจากถนนลูกรังทั่วประเทศเกือบ เจ็ดพัน กิโลเมตร การเดินทางระหว่างจังหวัดและภูมิภาคมีความคล่องตัว ปลอดภัย ด้วยการขยายทางหลวงและทางหลวงชนบทจาก สอง ช่องจราจร เป็น สี่ ช่องจราจร ระยะทางเกือบ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร การขนส่งสินค้ารวดเร็วด้วยโครงข่ายมอเตอร์เวย์ระยะทางรวม สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และประชาชนในเมืองใหญ่ทั่วประเทศเดินทางคล่องตัวขึ้น เลี่ยงรถติดในเมือง ด้วยการเดินทางบนทางด่วน อุโมงค์ ทางลอด และสะพานข้ามแม่น้ำที่ช่วยแก้ปัญหาจราจร จากการปรับปรุงท่าอากาศยานหลักของไทย ท่าอากาศยานนานาชาติ และท่าอากาศยานภูมิภาคทั่วประเทศ ทำให้คนไทยเดินทางทางอากาศได้ดีขึ้น ใช้บริการที่ท่าอากาศยานที่สะดวกรวดเร็วขึ้น เช่น ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ระยะที่สอง พร้อมเปิดใช้บริการ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองรับผู้โดยสารได้ เก้าสิบ ล้านคนต่อปี ท่าอากาศยานดอนเมือง ระยะที่สาม พร้อมเปิดใช้บริการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองรับผู้โดยสารได้ สี่สิบ ล้านคนต่อปี ท่าอากาศยานอู่ตะเภา เริ่มดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองรับผู้โดยสารได้ สิบห้า ล้านคนต่อปี และท่าอากาศยานใหม่คือ ท่าอากาศยานเบตง จังหวัดยะลา ส่วนทางน้ำ คนไทยเดินทางได้ดีขึ้น ผู้ใช้เรือโดยสารกรุงเทพมหานคร ได้ใช้เรือโดยสารที่ปลอดภัย ด้วยสถานีเรือด่วนในแม่น้ำเจ้าพระยา สิบเก้า แห่ง เพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางที่ไม่ต้องเผชิญปัญหารถติดบนท้องถนน นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทาง และท่องเที่ยวทางทะเลใหม่ ด้วยเรือเฟอร์รี่ข้ามอ่าวไทย เส้นทางพัทยาถึงหัวหิน ใช้เวลาเพียง หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที ซึมซับเสน่ห์ทะเลใต้ ส่งเสริมการท่องเที่ยววงแหวนอันดามัน สาม เส้นทาง ภูเก็ต พังงา กระบี่ และโดยสารเรือโดยสารประจำทางฝั่งอ่าวไทย ห้า เส้นทาง ที่สะดวกรวดเร็ว ผู้ประกอบการโลจิสติกส์จะได้ใช้ท่าเรือระดับโลก ท่าเรือแหลมฉบัง ขั้นที่สาม รองรับสินค้า สิบแปดจุดหนึ่ง ล้าน ที อี ยู ต่อปี เปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าจากภาคต่างๆของประเทศ ผ่านลำน้ำป่าสัก สามารถรองรับปริมาณสินค้า ห้าสิบ ล้านตันต่อปี และท่าเรือบกสู่อ่าวไทย ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ ห้า มกราคม เป็นวันที่ ห้า ของปี หรือวันที่ หก ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยหกสิบ วันในปีนั้น วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด หนังสือพิมพ์ในประเทศออสเตรีย รายงานการค้นพบรังสีชนิดใหม่ โดย วินเฮม คอนราด เรินเกน ต่อมาเรียกว่ารังสี X วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สหรัฐอเมริกาเริ่มก่อสร้างสะพานโกลเด้นเกต ข้ามอ่าวซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ตัวสะพานยาว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตร สูงจากระดับน้ำทะเล หกสิบเจ็ด เมตร มีทางรถยนต์ หก ทาง รถบรรทุก สาม ทาง รถไฟ สอง ทาง สะพานโกลเด้นเกต ความหมายคือ ประตูทอง ต้อนรับผู้มุ่งมาซานฟรานซิสโก ทำสถิติเป็นสะพานแขวนแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพบกไทย เริ่มทำการรุกเข้าไปในอินโดจีนฝรั่งเศส โดยเริ่มจากแนวปอยเปต เหตุการณ์การสู้รบในครั้งนี้ได้ถูกเรียกว่ากรณีพิพาทอินโดจีน หรือสงครามอินโดจีน และต่อมาได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขึ้น เป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่